Carabao 7-a-Side Cup 2024 นะครับสนามที่ 3 ถึงสนามที่ 6 นะครับเดือนสิงหาคมเนี่ยก็พบกับความยิ่งใหญ่และก็ความมันในรายการ Carabao7a-Side Cup 2024 ศึกฟุตบอล 7 คนนะครับชิงตั๋ว ดู Carabao นัดชิงแบบยกทีมติดขอบสนามที่เวมบลีย์ประเทศอังกฤษนะครับในนัดชิงชนะเลิศคาราบาวครับ 2025 ด้วยนะครับรางวัลรวมกว่า 3 ล้านบาทนะครับผลการจับสลากแบ่งสายสนามที่ 3 ก็จะแข่งที่ สนามนายคลิกหรือว่า 9 คลิกใช่ไหม
ครับผม
ที่จังหวัดชลบุรีแข่งขันวันที่ 31 สิงหาคมนี้ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ สนามแข่งขันที่ 1 นะครับผมเริ่มเลยแล้วกัน
ได้ครับ
นะครับคู่ที่1เนี่ยเวลา 13 นาฬิกานะครับชอคนึงกิจพบกับ โอ้โหเปิ้มมังกรน้อย X Dream Team ใช่ไหม
ครับผม
นะครับคู่ที่ 2 13:45 นาทีนะครับน้องอาดาริน X สุรชัยฟาร์มบางแสนพบกับเฮเว่น นะครับคู่ที่ 3 เวลา 14:30 นาทีบ้านสาราฟุตบอลคลับ X นายกบอลท่าทองพบ น้องพรีม X M Sport Design แล้วก็คู่ที่ 4 นะครับเวลา 15:15 นาที พริ้ง วีนอมนะครับพบกับหอมชาบู X อภิชาติฟาร์ม by ประเวศ FC นะครับ
อ่ะดูกันต่อสนามแข่งขันที่2นะครับคู่ที่1เวลาบ่ายโมงนะครับเล่าหวานพบน้องนาบีเอ็กโรงร้านขายของชำเครือสหพัฒน์นะครับคู่ที่2เวลาบ่ายโมง45นะครับซุปเปอร์จีพบ มดเงินด่วน X น้องเจโมลูกแม่เจนคู่ที่3ครับเวลา2โมงครึ่งนะครับ ป๊อป X PJV X กัปตันกันตาบีพบ ดอนทองเทวดา X บีมนายคิกนะครับคู่ที่4ครับเวลา3โมง15โชคชัยอะไหล่ยนต์นะครับ X TNK Sport พบ Boss AX บังจ๋านะครับไปดูที่สนามที่4กันบ้างนะครับไปแข่งขันที่ สนาม TRIPPLES จังหวัดนครปฐมนะครับวันที่31สิงหาคมนะครับก็สนามแข่งขันที่1บ่ายโมงชอเจริญรุ่งเรืองนะครับพบติ่มบ้านแพ้ว XTT Sport ปากท่อนะครับคู่ที่2เวลาบ่ายโมง45นะครับน้องบิกันแอนน้องออแกนพบ SNFC นะครับคู่ที่3เวลา2โมงครึ่งมีใจก็ตามมาจะหนีทีมไหนมาก็ตามใจนะครับพบกับจันทร นะครับคู่ที่4เวลา3:15นะครับสันขวัญ SK พบน้องฟรีคิก X น้องแอนฟิลนะครับสนามแข่งขันที่2คู่ที่1นะครับเวลาบ่ายโมง V Shop X มาดามฝนพบโกดังฟ้าคู่ที่2เวลาบ่ายโมง45นะครับ KNT Motor Sport X HYB นะครับพบน้องแตงคู่ที่3ครับเวลา2โมงครึ่งน้องเซนเตอร์ X บางแพอารีนานะครับพบ FC มาดามฝนนะครับแล้วก็คู่ที่4เวลา3:15 Mix and Max พบสุดซอย FC ครับ
ครับผลการจับสลากแบ่งสายแข่งขันสนามที่ 5 นะครับที่สนาม The Hattrick จังหวัดนนทบุรีครับแข่งขันวันที่ 1 กันยายน สนามแข่งขันที่ 1 นะครับคู่ที่ 1 เวลา 13 นาฬิกาครัวบ้านป่าตราลพบุรีพบกับซับมณีรีสอร์ท X2 เกอร์ฟาร์มคู่ที่ 2 นะครับ ก็จะเป็น เวลา 13:45 น.นะครับรุ่งเรือง FCB พบกับสมศักดิ์ทานสปอร์ต X ST Full นะครับแล้วก็คู่ที่3นะครับบ้านโพริเวอร์ไซด์ FC พบกับเจษดา T.M แล้วก็คู่ที่4นะครับ โอ้ยอ่านยากจังเลยอ่ะอันนี้ไม่รู้อ่านว่าไงนะบลูอ่ะบลูไนท์อารีนาโอ้โหเขียนมาติดเลยไงนะครับบลูไนท์อารีนาแอนเอสสุราช FC พบกับโคตรอัมพวาเอ็กซ์ตาร์มือ2นาย ต้นปู่เจ้าสนามที่2นะครับก็เวลา 13 นาฬิกาคู่แรกนะครับ แก๊งอายีน่าพบกับเราจะเคียงข้างนายจนสุดท้ายยูเดเวอร์บายดักแฮม
อยู่ในวอลก็โหลด
คู่ที่2นะครับ พีปืนนะครับพีปืนนะไม่ใช่พี่ปืนใช่ไหมเขาเขียนมาพี่ใช่ไหม
ชื่อเขียนพี่ปืนอะไร มันมีชื่อพี่ปืนอะ
พี่ปืนนี่ไม่เขียนอันนี้เขียนพี่ปืนนะพี่ปืนนะครับ and well night x มาดามเม A พบโสภาทีม X เราดินสอคู่ที่3อะไรเนี่ย จะอ่านว่าไงเนี่ย บอยจะบอยยูส
บอยูสโมโต้
โมโต FC
บอยยูสโมโต FC พบกับป๋าโตซิตี้นะครับ แล้วก็แพ็คเลอร์ลีกพบกับรอง
ปากเกตลีกครับ
เอาเหรอ
ปากเกตลีกไม่ใช่ปากเกตลีกนะ
จะอ่านว่าไงดีอ่ะ
ปากเกตลีก
ปากเกร็ดใช่ไหมโอ้โห แพ็ค
น่าจะปากเกร็ดแหละเพราะว่าแข่งที่นนท์
แล้วภาษาอังกฤษเราก็อ่านแพ็คเลย
อืม
ใช่ไหมล่ะ PACK
อ่าใช่ใช่
ขอโทษโอ้โห ลืมไปว่าแข่งที่นนท์
ใช่
ปากเกร็ดลีดพบ รองอำนาจฟุตบอลคลับนะครับ
นะครับสนามที่6นะครับนายแอปจังหวัดปทุมธานีนะครับ1กันยายน เริ่มบ่ายโมงเหมือนกันนะครับสนามแข่งขันที่1นะครับยานาวาน FC พบโฟกี้คู่ที่2บ่ายโมง45ครับ ลีแกน X อีกออโตกัสนะครับพบฮาเลมบายเดอะเอสทอยนะครับแล้วก็คู่ที่3 2โมงครึ่งนะครับ ท่ากุ้ง ทาคุง อะไรดีอ่ะพบเสือหน้าเงินนะครับคู่ที่4เวลา3โมง15นะครับ36 FC Z สจคลอง7พบนุ่มนิ่มนะครับสนามแข่งขันที่2เริ่มบ่ายโมงนะครับน้องเอิงเอยเอ็กมาดามพึ่งพบ สีกัน FC นะครับคู่ที่2เวลาบ่ายโมง45นะครับแบทแมน FC พบละมุนบาร์นะครับคู่ที่3เวลาบ่าย2ครึ่งนะครับน้องแตงกิ้วเอ็กน้องลิดาพบพี่ปืนเวลไนท์คู่ที่4ครับเวลา3โมง15สงสายไหมทันเดอร์พบไม่หมูอาบูดาบีเอ็กทุเรียนซิ่งนะครับแล้วก็รอบ8ทีมสุดท้ายทั้ง3รอบ8ทีมสุดท้ายทั้งสนามแข่งขันที่3ถึง6เนี่ย นะครับสนามแข่งขันที่1กับ2คู่ที่1จะแข่งเวลา4โมงนะครับแล้วก็สนามแข่งขันที่2คู่ที่2เวลา 16:45 น.นะครับก็คือเวลาในรอบ8ทีมสุดท้ายส่วนรอบ4ทีมสุดท้ายนะครับ ทั้งสนามแข่งขันที่1กับ2เนี่ยแข่งเวลา 5:30 น.นะครับแล้วก็รอบชิงชนะเลิศจะเตะกันเวลา 6:15 น.นะครับตามกำหนดการนอกจากนั้นนะครับในสนามชนแข้งแล้วนะครับนอกสนามเนี่ยต้องชนแก้วตามสูตรเชียร์บอลเชียร์บาวเลยนะครับงานนี้สนุกยาวได้ตั้งแต่บ่ายยันดึกนะครับทั้งฟุตบอลแล้วก็มินิคอนเสิร์ตและเครื่องดื่ม Carabao เย็นๆพร้อมเสิร์ฟตลอดวันนะครับเรียกว่าครบรสความบันเทิงนะครับมาเจอกันได้สนุกได้สุดแน่นอนครับถ้าใครไม่สะดวกมาที่สนามเนี่ยก็สามารถรับชมการแข่งขันได้ที่ Facebook Carabao Sport แล้วก็ Thairath Sport นะครับ
ครับโอเคนะครับก็ไปติดตามแล้วกันเนาะ
ครับ
ยาวๆไปสำหรับฟุตบอล Carabao7a-Side Cup 2024 นะครับปีนี้สนุกสนานแน่นอนนะครับ ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬากดติดตาม Subscribe YouTube ของไทยรัฐสปอร์ตช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคน